เราก็มาถึงโซนที่เป็นอุโมงค์ใต้อควาเรียมเนาะก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินลอดตรงนี้กันไปดู มาบางแสนมาชลบุรีไม่แวะคาเฟ่ก็ไม่ได้เนาะคือที่นี่คือแบบบรรยากาศดีมากเลยนะร้านน่ารักมากวันนี้เรามาพักกันที่บางสเหร่เนาะนี่เลยกับที่นี่เลยเคปบางสเหร่
9 พิกัดเที่ยวชลบุรี บอกเลยว่าห้ามพลาด ทริปนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปอัปเดตชลบุรี ไปนอนพูลวิลล่ากลางทะเล พาไปเที่ยวชมอควาเรียมในราคาหลักสิบ ไปถ่ายรูปกับจุดชมวิว และไหว้พระขอพรชมความอลังการของโบสถ์ และนั่งชิลคาเฟ่น่ารักน่ารักอีกเพียบ ไปดูกันเลยว่าทริปนี้จะไปที่ไหนกันบ้าง
เราก็มาถึงจุดแรกของทริปนะครับแวะที่บางแสนเนาะจุดแรกเราแวะที่อควาเรียมบางแสนเนาะที่ม.บุรพาเนาะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีโซนใหม่ด้วยสำหรับคนที่จะมาเที่ยวคือที่นี่คือจะมีแบบแมงกะพรุนเลยที่เป็นไฮไลท์เนาะก็คือตรงนี้คือแบบสวยมากราคาเข้าแบบแค่80 บาทเองเดี๋ยวไปดูกันด้านในกันไป แล้วเข้ามาด้านในแล้วนะครับก็จะมี โซนต่างๆเนาะวันนี้คือแบบคนเยอะมากนี่แมงกะพรุน นี่เลย <laughs> คนเยอะมาก ตู้นี้เลย นี่ก็เป็นอีกโซนนึงเนาะก็มีแบบพวกปลาต่างๆคนเยอะมากวันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดาเนี่ย นี่ ก็จะมีปลาแบบน่ารักน่ารัก เฮ้ยมีกุ้งด้วย กุ้งเฮ้ย น่ารักตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องดูปลานะ น่ารักจัง ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนสำหรับไว้ให้นั่งดูปลาเนาะตู้ปลาอควาเรียมคือแบบ คนเยอะมากวันนี้ ดูปลาแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็หลังจากที่เราเข้าไปดูแมงกะพรุนกันเนาะก็คือที่นี่คือจะมีโซนใหม่ด้วยเป็นตึกใหม่ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นอุโมงค์ปลาที่เราเคยเห็นกันก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะที่นี่เลย ก็คือตรงเนี้ยที่เราเห็นภาพคนมาเที่ยวกันก็จะเป็นแบบเดินลอดใต้อุโมงค์ แล้วคือเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่า ด้านในจะสวยแค่ไหนแต่คือเมื่อกี้นี่คือตรง เมื่อกี้คือตรงโซนแมงกะพรุนนี่คือสวยนะแต่วันนี้คือดูคนเยอะมาก เข้ามาก็จะเจอกับโอ้ สวยเนี่ยปลาฉลาม นี่เลย โอ้ด้านบนมีฉลามด้วยข้างในคือแบบ ว้าวมุมนี้คือสวยมากเลยนะ นี่ด้านบนมีแบบ ปลาวาฬด้วย โอเคเราก็มาถึงทางเข้าบางแสนอควาเรียมนะครับอันนี้คือเป็นตึกใหม่เนาะเป็นโซนใหม่ที่เราจะไม่เคยเข้ามานี่ ทางเข้าเป็นอย่างนี้เลยน่ารักมากนี่มีน้องปลาหมึกด้วย เข้ามาคือแบบนี่เลย ว้าว โอ้ยดูร่มรื่นมาก คือแบบ โอ้ น่าเดินมากเลย นี่ เข้ามาจุดแรกเราก็มาเจอโซนนี้เลย ว้าวดูแบบดูใหม่สวยมากอะ น่าเดินมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไฮไลท์ของที่นี่น่าจะเป็นอุโมงค์ปลาเนาะ และก่อนที่จะลงอุโมงค์นะครับเราก็มาถึงโซนที่10แล้วนะครับเป็นโซนฟอสซิลเนาะก็นี่เลยทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นอุโมงค์เป็นเหมือนหินเนาะคือแบบสวยจัดแสงได้สวยมาก อันนี้เลยว่าฟอสซิลที่เขาจำลองมาให้คืออันนี้คือฟอสซิลปลาฉลามเนาะ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วฝั่งขวาเราก็คือจะเป็นแบบอุโมงค์สำหรับเดินผ่านถ่ายรูปเนาะดูใต้อควาเรียมเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนู้นแหละ นี่ เราก็มาถึงโซนที่เป็นอุโมงค์ ใต้อควาเรียมเนาะก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินลอดตรงนี้กันไปดู นี่เลยว้าว ข้างบนก็คือจะเป็นปลาเนาะ เป็นอุโมงค์ลอดไปเลย มาต่อ คือแบบสวยนะแต่คือถ้ามีปลาเยอะๆก็น่าจะดีนี่มีน้องปลาด้วย ก็สรุปเนาะ สำหรับโซนใหม่ก็คือแบบจัดได้ดูแบบสวยมากๆเนาะก็คือสวยกว่าโซนเก่าอีกแต่เสียดายที่แบบปลายังไม่ค่อยเยอะเขาน่าจะยังไม่เอามาลงเนาะ แล้วก็โซนเก่าก็คือแมงกะพรุนก็ยังเป็น the best อยู่ก็คือแบบคนก็ยังไปลุมอยู่ถ่ายรูปสวยอะไรเงี้ยแต่โซนใหม่คือก็ถ่ายรูปสวยนะ น่ามาเดินอยู่สำหรับราคา80 บาทก็ถือว่าคุ้มเลย ใครมีเวลามาเที่ยวบางแสนเนาะ ก็น่าแวะอยู่นี่ออกมาก็จะมาเจอโซนขายของที่ระลึกนี่โซนขายของที่ระลึกด้วย นี่มีน้องสาว แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกงงแงงงแงง น้องปลาหมึกปลาหมึก และเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ มาบางแสนมาชลบุรีไม่แวะคาเฟ่ก็ไม่ได้เนาะคือที่นี่แบบคาเฟ่น่ารักน่ารักเพียบเลย และร้านที่เรามาก็คือร้านนี้ดูจากรูปคือสวยมาก ปูนเนาะ ปูน คือบรรยากาศนี่เลย เป็นต้นสนแล้วก็แบบ เป็นเหมือนคาเฟ่ต้นไม้อะชิลๆมีต้นสนมีร้านนั่งเนาะก็แบบ บรรยากาศดีมาก โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกัน และเราก็ได้กาแฟเราแล้ว นี่เลย นี่อเมริกาโน่ยูสุ ว้าคือที่นี่คือแบบบรรยากาศดีมากเลยนะ อยู่ใต้ร่มไม้มีโซนสวนแล้วก็โซนที่เป็น ในห้องแอร์เนาะแต่โซนต้นไม้คือน่านั่งมาก นี่ดูร่มรื่นมากเลย นี่เลยเดินมาก็แบบ มีมุมถ่ายรูปเนาะแล้วก็แบบเป็นสวน ไม้ใบ ฟิโลต่างๆ นี่ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูป มีต้นไม้ต่างๆนะใครชอบต้นไม้ในคาเฟ่นี้คือต้องมาเลย และสำหรับใครที่มาบางแสนเนาะเราหาที่แบบชิลๆดูพระอาทิตย์ตกก็ตรงนี้เลย นี่เรียกว่าเขาสามมุขเนาะเป็นโซนที่แบบมีที่นั่ง ให้นั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกเนาะก็คือบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยตอนนี้เลยนี่ มีซุ้มที่นั่งเนาะบรรยากาศแบบคือชิลมากมาถ่ายรูปกันได้ดู นี่พระอาทิตย์ตกเรานี่ถ้ามาคนเดียวก็จะ feel นี้เลย feel แบบนี่นั่งชิลแบบลิงเลยอะ ชิลมาก ก็ถ้าเกิดแบบใครมีคู่หรือมาเป็นคู่เนาะก็ มานั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกชิลๆได้เลย feel บรรยากาศมันดีมากเลยพอตกเย็นแล้วเป็นอีกหนึ่ง พิกัดที่ห้ามพลาดบางแสนเนาะที่บรรยากาศก็จะแบบ feel วันนี้ถ้าเกิดมากับแฟน นี่เลย หนุ่งหนิง คือสวยมาก และเราก็มาถึงที่พักคืนนี้เราแล้วนะครับ ก็คือวันนี้เรามาพักกันที่บางสะเลเนาะนี่เลยกับที่นี่เลยเคปบางสะเล นี่ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะเป็นที่พักที่อยู่ ติดริมทะเลเนาะก็คือจะมี บ้านพักที่ยื่นลงไปในน้ำเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไง เข้ามาก็คือจะมาเจอโซนที่เป็นเช็คอินเนาะนี่เลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนเช็คอินตรงนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะมี โต๊ะสนุก โต๊ะพูลต่างๆ ไว้เล่น ส่วนกลางเนาะ ก็เข้ามาเรื่อยๆก็ตรงโซนนี้คือสามารถมานั่งเล่นรอเช็คอินได้เนาะเดินทะลุเข้ามาก็คือจะเป็น โซนที่เป็นหาดทรายเนาะ ทรายสำหรับไว้ให้เด็กๆนั่งเล่นตอนช่วงเย็นๆ แล้วก็ตรงนี้คือจะมีบาร์มานั่งชิลเนาะ นี่ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ก็คือเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่ห้องเลยเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นี่เลยหลังห้อง เปิดออกมา อ๋อ ริมทะเลเลย อันนี้คืออาหารเช้าเรา เป็น American breakfast เนาะนี่ แล้วก็มีเซตชาด้วยที่เมื่อวานไม่ได้กินเนาะ ก็ นั่งกินวิวแบบนี้เลย ให้ดูวิวก่อน ว้าว มากินข้าวเช้ากัน เริ่มด้วยไส้กรอก American breakfast ว่ะ สำหรับคนที่แบบมาพักพูลวิลล่าเนาะ ถ้าเกิดแบบไม่อยากไปกินที่ห้องอาหารเนาะ ก็สามารถสั่งมาเป็น room service มากินที่ห้องได้ ก็คือเขาจะได้วิวแบบนี้นะ กินริมทะเล แล้วเราก็มาถึงคาเฟ่กลางทะเลแล้วนะครับ นี่เลยบรรยากาศดีมาก เห็นวิวภูเขาสวยจังเลย นี่ อันนี้คือเป็นจุดมุมถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู สวยมากตรงนี้ ใครไม่ได้มาพักคือเขามาเที่ยวคาเฟ่ได้เนาะ มานั่งชิลคาเฟ่ได้ บรรยากาศดีนะ มองเห็นวิวทะเล และเราก็มาถึงอีกหนึ่งพิกัดในสัตหีบชลบุรีเนาะ ก็ที่เที่ยวอยู่ใกล้ๆกับที่พักเราที่บางสะเหร่เนาะนี่เลยวัดหนองจับเต่าก็เห็นจากรูปแล้วคือต้องมาเลยก็คือจะมีอุโบสถมีโบสถ์ที่มีพญานาคล้อมรอบเนาะมาถึงก็คือแบบสวยมากนี่เลย แต่คือเหมือนกำลังก่อสร้างเนาะถ้าเกิดใส่น้ำลงไปก็คือน่าจะสวย ก็คือนี่เลยใครสาย วัดสายบุญมาเที่ยววัดนี่คือแบบต้องมาที่นี่เลยก็คือแบบ สวยได้ทั้งมาไหว้พระแล้วมาถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน อ๋อด้านในก็จะมีพระพุทธรูปเนาะนี่เลย มีพระพุทธรูปแล้วก็มีพญานาคล้อมรอบเนาะ นี่โอเคก็เดี๋ยวไหว้พระกันดีกว่า ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งเนาะที่แบบน่ามามากถ้าเกิดใครมาเที่ยวชลบุรีมาโซน บางสะเหร่สัตหีบหรือหาดจอมเทียนเนาะก็คือไม่ไกลเลยเอ้ยไม่ไกลเลยไม่ไกลจากวัดนี้เลย วัดหนองตับเต่านะครับนอกจากที่จะมี อุโบสถที่เป็นมีพญานาคอยู่ล้อมรอบเนาะก็จะมี คนส่วนใหญ่ก็จะมากราบไหว้เต่ายักษ์หรือเต่าเรือนเนาะก็คือตรงนี้ก็คือจะมีรูปปั้นเต่ายักษ์ให้เราเดินลอดเพื่อขอพรกันด้วยเนาะอันนี้คือเป็นพญาเต่าเรือนเนาะ โอเคไปดูกัน นี่เลย ก็เดินลอดใต้ท้องเต่าเนาะ นี่ ด้านในก็จะมีแบบให้ไหว้พระ ต่างๆนี่ไหว้พระข้างใน วิหารพระมงคลเนาะ ก็เป็นจุดไหว้พระใครจะมาทำบุญไหว้พระคือมาที่นี่ก็คือ ดีเลยมีครบเลยครับ ก็มาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับของ ศรีราชาเนาะใครที่จะมาเที่ยวโซนนี้นะครับ ก็คือแนะนำคาเฟ่นี่เลยคือแบบบรรยากาศดีน่ารักมาก นี่เลยชื่อคาเฟ่มาเธอร์เนาะ คือด้านในก็คือจะเป็นแบบสวน ต้นไม้แล้วก็แบบ feel แบบบ้านเก่าๆแต่ง มุมถ่ายรูปเพียบเลยอะ มาแล้วครับไอติมที่เราสั่งไป อุ้ยลวงชาเขียวมา เราชิมอันนี้คือรสมะม่วงใช่ไหมรสที่เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในเมนูเนาะแบบเป็นเมนูพิเศษมา มีความเป็นมะม่วงอะไอติมมะม่วงไม่เคยกินเลยนะครั้งแรกเลย แล้วก็มาถึงคาเฟ่ร้านสุดท้ายของทริปเนาะ นี่เลยเอเลน ร้านน่ารักมาก อยู่ตรงแถวอ่างศิลาเนาะนี่เลยเป็นคาเฟ่ มีความไม้ไม้มูจิมูจินะพี่ว่า
ชลบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เดินทางมาเที่ยวง่าย ใกล้กรุงเทพ มีเวลาน้อยก็สามารถเที่ยวได้ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีครบเลยทั้งธรรมชาติและทะเลสวยๆ คาเฟ่และที่พักน่ารักน่ารัก รวมไปถึงของกินอร่อยๆ ใครที่กำลังหาที่เที่ยวที่พักผ่อน เดินทางไม่ไกลมาก แนะนำที่นี่เลย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ